กินก่อนกินก่อน อ่ะ
น้องธนาคารกำลังกินข้าวครับ
อ่ะ
ยายแดงตั้งชื่อให้น้องเหมียวว่าน้องธนาคารว่าซั่นว่า
เดี๋ยวธนาคารกินลูกชิ้น
หิวครับหิวหิวกินใหญ่นะครับ
อ่ะ
กินแล้วให้โชคให้ลาภเด้ออีหลาย
อ่ะกิน
ซาดเอาซาดเอานะครับพี่น้อง เล่นเมิดมือมื้อนี้ ของเฮ็ดงานอยู่กับไปแล่นเล่นน้ำพี่น้อง น้องธนาคาร หิวหิว กินให้อิ่ม ใจเย็น เอ๊ะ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 อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด
เอาเทียน อีแม่
เด้อพี่น้องเนี่ย
ธนาคารหน่อย จ่ายก่อน
เจ้าเมียธนาคารหน่อยสิจับ <coughs> หวยเสี่ยงโชคแล้วพี่น้อง เมื่อกี้ได้ทำพิธีเรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้ก็สิให้ เขาจับเสี่ยงโชคดู ลองเบิ่งนะครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
แค่เป็นแนวทางครับ เจ้าเหมียวน้อยเสี่ยงโชคให้ได้จัก3ตัวได้หลาย
เอานี้เอานี้ อ่ะจับ
จับมั้ง
จับมันลูก
จับแล้วครับจับแล้วครับ เขากำลังจับแล้วครับได้มาแล้วครับตัวนึงครับพี่น้อง ตัวที่หนึ่งเอาเลี้ยงไว้นี่ก่อนเลยครับพี่น้อง
เอาอีกตัวนึงลูกเอาอีกตัวนึง ไปเถอะ
หุ่นได้แล้วครับ2ตัว
ไปฟังเอาไปฟังคุณเอาไปฟัง
2ตัวก็เลี้ยงนี่ก่อนครับ
เอาอีกตัวนึงลูกเอาอีกตัวนึง เอาตัวนึงลูกเอาอีกตัวนึง
คาบเอาเลยลูกคาบเอาคาบเอาคาบเอา คาบเอาคาบเอาหวยลูกจะเพิ่มคาบเอาดอกไม้ คาบเอาหวย ดีอีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เออนั่นแหละ เอาตัวไหนเอา ออกมาแล้วครับ3ตัวแล้ว3ตัวเลยครับพี่น้อง ได้มาแล้วครับคาบเลยเอาเปิดมึงดูมันเปิดมึงดู เอาเหรียญไงเลยครับเหรียญไงเลยบ่เนี่ย ได้3ตัวแล้วครับพี่น้อง เขาสิแกะเองว่าซั่นว่า เขาสิแกะเองเอา ให้แม่แกะให้แม่แกะเอา ขอ ไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> เขาให้โชคแล้วครับพี่น้องวันนี้ก็สิมารุ่นนะครับ เดี๋ยวใส่จานรุ่นครับ นี่ก็คือเลี้ยงไว้ตามลำดับนะครับพี่น้อง
พอแล้ว
นี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม มาลุ้นพร้อมกันเด้อพี่น้องเลย อันนี้คือตัวที่หนึ่งครับนี่ตัวที่หนึ่ง เลี้ยงให้เบิ่งก่อนครับ ตัวที่สอง มาตัวที่สาม นี่ยายแดงเป็นคนเปิดเด้อพี่น้อง อันนี้เปิดตัวที่หนึ่งก่อนครับรุ่น เมียน้อยให้โชคครับ เลขตัวไหนครับพี่น้อง เอาโชว์กล้องนิดหน่อยนะครับ มาแล้วครับสามครับพี่น้องวางไว้ก่อน ตัวที่สองครับมาเลยครับมาแล้วครับห้า ครับพี่น้องห้า นั่นนะครับห้าตัวแล้วครับ ได้ออกมาแล้วครับ352ลองเสี่ยงเด้อท่านผู้ชม
สองตัววันนี้สิเข้าสามบ่
งวดที่ผ่านมา ก็เข่าสองโตครับ รอลุ้นเบิ่งงวดนี้มั้งครับ ครับพี่น้องผลออกมาก็คือ352ลองเสี่ยงเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ย
หันเข้าสองตัว